อันนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกๆก่อนนอนแบบนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าแข้งเก่าวันนี้ได้ย้ายทีมอีกแล้วสำหรับแดนนี่อิงส์นะครับเหมือนว่าทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดตอนนี้ครับได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวแดนนี่อิงส์ครับหัวหอกตัวเก๋าของแอสตันวิลล่าสิงห์ผงาดมาเสริมแกร่งเชื่อกันว่าค่าตัวในดีลนี้ครับจะอยู่ที่ประมาณ15ล้านปอนด์นะครับเราต้องบอกว่าแดนนี่อิงส์คนนี้ครับจะเข้าไปเพิ่มขุมกำลังในการทำประตูให้กับเวสต์แฮมอย่างแน่นอนมีทั้งจาลูก้าซากามาก้าแล้วก็มิเคลอันโตนิโออยู่ก่อนแล้วนะครับ แล้วขุนค้อนเวสต์แฮมเนี่ยยิงไปแค่15ประตูเท่านั้นกับการเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษมา19เกมในฤดูกาลนี้นะต้องบอกว่าฟอร์มในการทำประตูของพวกเขายังเป็นปัจจัยสำคัญต่อผลงานที่ย่ำแย่ลงนะโดยปัจจุบันอยู่อันดับที่18ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมีแต้มเท่ากับเอเวอร์ตันแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันแต่ประตูได้เสียเขาดีกว่า ต้องบอกว่าดาวเตะวัย30ปีอย่างแดนนี่อิงส์คนนี้ครับย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาอยู่กับสิงห์ผงาดในปี 2021 ด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์และแม้ผลงานจะไม่ดีเหมือนสมัยเล่นให้กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับแต่เขาครับก็ยังยิงไป14ประตูจาก52เกมในทุกรายการด้วยนะครับ เราต้องบอกว่าในฤดูกาลนี้ครับแดนนี่อิงส์เนี่ยผ่านการยิงไป6ประตูจากการลงสนาม18เกมในลีกแต่เป็นการลงเล่นแบบเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่นะครับแดนนี่อิงส์ครับผ่านการเจรจาส่วนตัวกับเวสต์แฮมเมื่อช่วงเช้าแล้วก็มีการให้เดินทางไปตรวจร่างกายครับที่ลอนดอนในช่วงบ่ายแล้วทางเวสต์แฮมเองครับจะลงสนามเจอกับเอเวอร์ตันในวันเสาร์นี้นะครับซึ่งจะเป็นนัดสำคัญต่อการดิ้นรนหนีตกชั้นและก็อนาคตของเดวิสมอยครับที่ส่อแววจะโดนตะเพิดหากเป็นฝ่ายที่แพ้นะครับโอ้โหต้องมาตามแล้วว่าชะตาของเดวิสมอยจะเป็นยังไงต่อนะครับกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดตอนนี้โอ้โหแพ้ไม่ได้นะครับตอนนี้เหมือนว่าจะปิดดีลแดนนี่อิงส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยินดีกับขุนค้อนเวสต์แฮมด้วยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของแดนนี่อิงส์ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม